ถ้าเกิดราตรีหักหลังข้าขึ้นมา มันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ ตอนที่นางมองลงไปในน้ำ ภาพสะท้อนก็ดูไม่เหมือนนาง ราตรีเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้อ่างน้ำ และทำไมนางต้องเข้ามาใกล้แท่นบูชาด้วย นี่หมายความว่า นางกำลังเล่นสกปรกอยู่สินะ มันเกิดอะไรขึ้น ข้าจะต้องรู้ให้ได้ คอยดูให้ดีเถอะ ข้าจะตามดูเจ้าทุกฝีก้าว องค์หญิงราตรี
ทำไมมานิมลิกามองข้าล่ะ อย่าบอกนะว่า นางเริ่มสงสัยแล้ว
พวกเจ้าไปได้แล้ว ตอนนี้หมดประโยชน์แล้วล่ะ จะไปไหนก็ไปให้พ้นเลย
พี่ๆของข้าอุตส่าห์มาอยู่ต่อหน้าข้า แต่ข้ากลับทำอะไรเพื่อช่วยพวกเขาไม่ได้เลยสักนิด ข้าไม่รู้ว่านางนำพวกเขาไปซ่อนไว้ที่ไหน ข้าต้องทำทุกอย่างเพื่อหาคุกให้เจอ
ทำไมเหรอราตรี เจ้าดูไม่สบายใจเลยนะ
เปล่านี่ท่านพี่ข้าก็สบายดี
พวกเจ้าไปอยู่ไหนมา อยู่ดีๆก็หายวับไปกันหมดเลยอะ แม่น่ะเป็นห่วงพวกเจ้าแทบแย่เลยรู้บ้างไหม
ท่านแม่ ท่านแม่ รู้ไหม ราณีปีศาจน่ะนำตัวพวกเราทั้งหมดไปบูชาเจ้าแม่วิกเทศวารีมานะ และเราเห็นภาพสะท้อนน้องพารูนอยู่ในอ่างน้ำด้วยละท่านแม่
ฮะ ว่ายังไงนะ
ท่านพี่พูดถูกแล้วล่ะ เชื่อเราเถอะท่านแม่ น้องพารูนกลับมาหาเราแล้ว พวกเราน่ะเห็นภาพสะท้อน
ภาพสะท้อนพารูนจริงเหรอ
อยู่ดีๆเราก็เห็นภาพสะท้อนของพารูนปรากฏในอ่างน้ำท่านแม่รู้ไหม พวกเราตกใจมากเลย เพราะผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเรา หน้าไม่เหมือนกับพารูนสักนิดเดียว นางเป็นใครที่เราไม่รู้จัก แต่เราก็ยังเห็นภาพพารูนสะท้อนในอ่างน้ำอย่างชัดเจน มันเป็นไปได้ยังไงกันแน่ท่านแม่ บอกพวกเราทีสิ
ลูกพูดอะไรกันเนี่ย แม่สับสนไปหมดแล้วอะ แต่อย่างน้อย มันก็ทำให้แม่มีความหวังขึ้นมาบ้าง
เฮ้ยเมื่อไรมหาราณีจะออกมาจากถ้ำกันเนี่ย
นี่มันจะเช้าอยู่แล้วนะ เมื่อไหร่พวกเราจะได้เข้าไปทำความเคารพเจ้าแม่บ้างล่ะเนี่ย
เราเข้าไปบ้าง
ใช่ ให้พวกเราเข้าไปบ้างสิ
ใช่
ใช่
ไปบ้าง
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเถอะนะ
เงียบ
ใจเย็นเย็น ข้าจะเข้าไปคุยกับมหาราณีข้างในเอง พวกเจ้ารออยู่ที่นี่ อย่าส่งเสียงดังล่ะ แปลกจังเลย ทำไมยังไม่ออกมากันอีกนะ มีอะไรหรือเปล่า พารูนอยู่กับราณีปีศาจ ถ้านางเกิดสงสัยจะทำยังไง ไม่ได้การแล้ว ทำความเคารพเจ้าแม่ และท่านมหาราณี
เสนาบดี เจ้ามาทำอะไรที่นี่
เหล่าปีศาจด้านนอกต้องการเข้ามาทำความเคารพท่านแม่มหาราณี ถ้าท่านทำพิธีเสร็จแล้วโปรดให้พวกเขาเข้ามาด้วยเถอะ
พิธีเสร็จแล้วล่ะ ให้พวกเขาเข้ามาได้เลยนะ ไปกันเถอะราตรี
เจ้าแม่วิกเทศวารีจงเจริญ
จงเจริญ
มหาราณีปีศาจจงเจริญ
จงเจริญ
เจ้าแม่วิกเทศวารีจงเจริญ
จงเจริญ
มหาราณีปีศาจจงเจริญ
จงเจริญ นั่นไงพารูนมาแล้ว โล่งอกไปขอบคุณพระเจ้า เข้าไปกันได้แล้ว ประตูเปิดแล้วถ้าอยากเข้าไปบูชาก็เชิญได้เลยเข้าไปได้แล้ว
ไปเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงนะ เราจะต้องฉลองหน่อยแล้วล่ะ ไปซะ
ทราบแล้วท่านพี่
เสนาบดี
รับบัญชามหาราณี
ข้ามีงานสำคัญให้เจ้าทำ แต่ระวังด้วยนะ ห้ามไม่ใครรู้เรื่องนี้
ทราบแล้วมหาราณี
ไปเตรียมทหารมา องค์หญิงราตรีนะ
แต่องค์หญิงราตรีเป็นน้องของท่านนะ
ทำตามที่ข้าบอก อย่ามาอวดฉลาดแถวนี้ ไปสิ
รับบัญชามหาราณี ข้าจะทำตามที่ท่านบอก วางใจได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ พารูนดูไม่สบายใจเลย
ท่านอยากพูดอะไรเหรอ ข้าเข้าใจ ท่านอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในถ้ำสินะ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอก แต่วันนี้มีบางอย่าง ที่ทำให้ข้าคิดได้ว่า ท่านเสนาบดี เจ้าแม่วิกเทศวารีทำตามคำขอของข้าและของราณีปีศาจด้วยเช่นกัน
นางพูดอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย
ท่านเสนาบดี เรารีบกลับไปที่ห้องกันเถอะนะข้าจะบอกท่านทุกอย่างเลย ไปกัน ทำไมอยู่ดีๆ ปีศาจพวกนี้ถึงมาขวางข้าเอาไว้นะ ต้องการอะไรนะ อะไรก็ช่าง ข้าต้องใจแข็งเอาไว้ ห้ามให้พวกเขาสงสัยในตัวข้าเด็ดขาดนะ หรือว่าพวกเขากำลังเมานะหรือว่า พวกเจ้าต้องการอะไร กล้าดียังไงมาขวางข้า หลบไปเดี๋ยวนี้เลย โล่งอกไป เราต้องระวังตัวนะ
เสนาบดีบอกว่าให้เราจับตาดูองค์หญิงราตรีให้ดีๆ เราน่ะจะต้องนำทุกอย่างที่เห็นไปรายงานราณีเข้าใจไหม
ใช่ เราต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ อย่าให้องค์หญิงราตรี จับได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ ไปเถอะอย่าให้องค์หญิงคลาดสายตาแม้แต่น้อยเลยไปกันเถอะ ไปเร็ว
ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังตามมา ข้าเห็นเงาคนสองคนนะ หายไปไหนแล้ว ใครตามข้ามานะ แล้วทำไมต้องซ่อนตัวด้วยล่ะ ไม่มีเวลาแล้ว ข้าต้องรีบทำงานให้เสร็จ ก่อนที่พวกปีศาจมันจะรู้ตัวแล้วก็มาทำร้ายข้า
ท่านได้มอบหมายให้ตรีชลาและทุชลาดูแลองค์หญิง แต่พวกเขาหายไป หาไม่เจอตั้งแต่เช้าแล้วอะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย ใครทำไฟไหม้อะฮะ
มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแล้ว เครื่องสังเวยหายไป
อะไรกัน ในอ่างนี่มันเป็นภาพสะท้อนของใครกันอะ ไม่ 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 เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเรื่องบังเอิญเยอะขนาดนี้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันแน่นอน ความจริงคืออะไรกันแน่นะ ข้าต้องหามันให้เจอ
ท่านเสนาบดี ราณีปีศาจเริ่มสงสัยข้าแล้วล่ะ นางให้ทหารตามดูข้าด้วยนะ มหาราณีมานิมลิกาเห็นภาพสะท้อนข้าในอ่างน้ำแล้ว ท่าทีของนางเปลี่ยนไปทันทีเลย เรามีเวลาไม่มากแล้ว คืนนี้เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างกันแล้วล่ะ แต่ทำยังไงดีล่ะ พี่ชายจำปาทั้งเจ็ดอยู่ตรงหน้า ข้าก็ทำได้แค่มอง แล้วราณีปีศาจก็ส่งพวกเขากลับไปอยู่ในคุก ท่านเสนาบดี ข้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ที่นี่มีแต่ปีศาจเต็มไปหมดเลย ราณีปีศาจก็อยู่ด้วยอีก ข้าจะแกล้งตบตาแล้วไปตามหาแม่กับพี่ๆได้ยังไงกันล่ะ ไม่ได้การแล้ว ท่านเสนาบดีก็คงทำอะไรไม่ได้มากในร่างนี้ อันดับแรกเลย ท่านต้องกลายร่างเป็นมนุษย์ซะก่อนนะ จงกลายร่างเป็นมนุษย์บัดเดี๋ยวนี้ ท่านเสนาบดี ข้าจะทำยังไงดีล่ะ
เรื่องมันยากเข้าไปทุกทีแล้วนะพารุณ มหาราณีมณีเวลิกาเริ่มสงสัยแล้วหมายความว่านางจะต้องวางแผน จับตาดูเจ้าอย่าไม่คลาดสายตาเลย
ไม่ ข้าไม่ได้ยินอะไรเลย ถ้าองค์หญิงออกมา ข้าจะตามรอยนางไป
อืมอืมดีมากเอาตามนั้นเลยนะอืม
คิดสิพารุณ รอบตัวเราตอนนี้มีแต่ศัตรูทั้งนั้นเลย ถ้ามหาราณีมานิมาริกาสงสัยเจ้าแล้วก็ นางคงหาความจริงได้ไม่ยาก เราไม่รู้ว่าคุกลับอยู่ที่ไหนกันแน่นะ และเราก็ไม่รู้วิธีเข้าไปในนั้นด้วยเนี่ยฮะ ถ้าเรากล่อมทุกคนให้เชื่อฟังได้ก็คงจะดี
อืมอืม
ข้าว่าข้าได้ยินสองคนนั้นเขาคุยกันนะ
อืมไม่มีใครอยู่ในนั้นนี่ยกเว้นองค์หญิงราตรีกับเสืออีกตัวหนึ่ง นางอาจจะคุยกับเสือก็ได้ไหนลองไปซิข้าฟังเอง
ฟังดีๆสิ ในห้องนั้นไม่มีคนอื่น เสือก็พูดไม่ได้นะ ทำได้แต่คำราม
เออ ก็จริงของเจ้านะ มีแค่เสือกับองค์หญิงราตรีแค่นั้นน่ะ แล้วนางจะไปพูดกับใครได้นะ หรือว่าจะ
ถ้าเรากล่อมทุกคนได้แต่ว่า ท่านเสนาบดีข้าจำได้ว่า ในสวนของที่นี่มีต้นจำปาสะกดจิตอยู่ ไม่มีใครรู้ยกเว้นพวกสัตว์กับพวกนกเท่านั้นน่ะ ข้าเจอต้นไม้นั้นตอนที่ไปเดินเล่นกับ ราชาสุเรนทรา แต่ ต้นไม้นั้นไม่มีดอกเลย
แต่ว่าเราจะไปที่ต้นจำปานั่นยังไงล่ะพารูน ทหารของราณีคอยตามเราไปทุกที่เลย แค่เราเปิดประตูไปเขาก็เห็นแล้ว
ข้ามีวิธี
งั้นเหรอ วิธีอะไรล่ะ